เป็นหยังอีก
ครับผมอาจารย์ทุกท่านมื้อนี้สวัสดีตอนเช้าๆครับของเอ่อของมื้อนี้แหละครับเอ้า <laughs> มื้อนี้อ่ามีผู้หมวดทางกาฬสินธุ์ครับ มารับ มาเยี่ยมมายามแล้วครับ มารับอ่าพะเนียดไปนำ
กาฬสินธุ์นี่อยู่ในตัวเมืองเลยบ่ครับ
แล้วก็
อยู่ในเมืองก็ว่าเขต
ไอ้ไส้ทางบ้านโคก
ห่างๆกันหน่อย
ไอ้ไส้ทางบ้านโคกเอาเอาตุ่มมา
บ้าน
ผมอยู่ในเมืองแต่ว่าผมมานอนอยู่หน้า
ส่งครับ ตุ่มงามๆครับ ผมอาจารย์
โอ้อยู่หน้า
ห่างประมาณสี่ห้ากิโล
อ่า สำหรับเช้าตอนนี้ก็เอ้า
ออกจากตัวเมืองมา
ครับ
ไปพบพ่อครับเอ่อผู้หมวดครับ
ห่างออกมาทางบ้านเฮา
ไอ้ไส้ทางบ้านโคกครับผม
ออกมาทางบ้านเฮาสี่ห้าโลนึงบ่บ่ไกลแต่บ้านเมียอยู่ในเมืองกับหลาน
ตอนที่ว่าผมก็
เอาครับผู้หมวดสวัสดีครับ
เรียนไปส่ง
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มื้อนี้มามารับมารับพะเนียด
ครับมารับพะเนียดครับ
โอ้
พะเนียดด้วยตุ้มด้วย
อืม
ทั้งตุ้มทั้งพะเนียด
ครับ เพราะว่า อ่า ผู้หมวดเพิ่นเห็นว่าอันพะเนียด
นี่ตุ้มงามตุ้มงาม
อ่า ตุ่มงาม <laughs> ตุ่มงามของไอ้ไส้เอาไอ้ไส้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เออไอ้ไส้
อืมตุ้มงาม
ไอ้ไส้เพิ่นอยู่บ้านโคกครับ
อืมตุ้มงามตุ้มงาม
เอ่อ
พะเนียดงามพร้อม
อันนี้ตุ่มไอ้ไส้วันนี้
นี่พะเนียดที่มันหมานเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ติดนกนี่
อ่า ครับ พะเนียดเทียนกวนล้านครับผม
อ่ามาขอเลยบ่ได้ว่านั่นดอกจองจองสองทาง
อ่าหลังนี่เออ <laughs>
แต่ว่ามาเอา
เมาเตียน
เห็น
เออ
น่
เอาเบื้องลักษณะอ่า
มันหมานโพดไว้เนาะเบิ่งคลิปไหนก็สิติดนกติดนกกันเอาเหมือนกันล่ะ
นี่ครับอาจารย์พะเนียดที่ผมเอ่อใส่ไอ้ตัวไอ้เสาสองเสาอ่าผู้หมวดลองขึ้นเบิ่งดูครับลองขึ้นเบิ่งดูลองทดสอบเบิ่งดูว่า
อืม ทดสอบเนาะ
อ่าขึ้นว่า อ่ากระว่างนี่แหละครับมาอ่าขึ้นมาเลยอ่าวิธีห่างนะฝึกห่างไว้เห็นละก็
ทดสอบทดสอบ
เบิ่งเบิ่งปลายค้อนนะครับนี่เออนี่
อ๋อมันดีดขึ้นหน่อยนึง
ครับ ที่จริงกับเฮ็ดมันดีดเรื่องใดๆเดี๋ยวผมสิปรับมองนี่บ่ให้มันชิด
อืม
อ่าก็ลูดมาประมาณนี้ครับผม
โอเค
อ่าโอ้นี่แหละครับอ่าพะเนียดก็ได้ เดินทางมาแต่เช้าเลยครับมื้อนี้
มาขี้ข้านรถติดขี้ข้านนั่นติดคนนำ
เออ <laughs> เออโอ้มื้อนี้ได้
ยังไงก็ใส่ใส่เข่าไว้นำอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมใส่หอยอีกอีก
เออใส่มาหอยอีก
อีกข้างหนึงครับเดี๋ยวนี้ผมใส่ข้างเดียว
อืม บ่ได้ฟ้าวดอกมื้อนี้ว่างหมดมื้อ
อืม เออ โอ้ตุ่มมาคักมาเนี่ยแต่
อืม
อันนี้เบิ่งสูตรไหมบ่
พอละ
นี่
ไปเกี่ยวไปให้มันนั่นไปเถอะ
คือคือเพิ่งขึ้นงามแท้เนี่ยเงินทอนมาแล้ว นี่ครับโอ้เรื่องอลามเลยอาจารย์นะ
อืม ตัวสีทองนี่มงคลมันมา
ตุ่ม อืม ครับมงคลครับ
ใส่บักริ้วแล้วนี่
อืมครับครับ
ใส่บักริ้วอย่างเดียว
อ่า อ่าอันอันถาดถาดทั้งใต้ไส้นั่นก็ดีครับมันสิ มันสิระบายดีไหมครับ ผู้หมวด
อันใด
แบบกระด้งของผมนะกระด้งน้อย
อยู่ใส่เลยมีบ่อยู่ขายบ่
บ่มีหรอกครับ
นะเอาเอาเอามีขายน่ะมาใส่
เออถ้าก็
ได้กระด้งนั่นล่ะ
กระด้งน้อยนี่โอ้
เบอร์สิบหกเบอร์สิบหก
เออระบายดี
พระเจ้าว่า
สารให้แน่ผู้สารอันนี้เป็น
ผมเฮ็ดบ่เปลี่ยน สารบ่เปลี่ยน
<laughs>
เต้
พอซุมเพิ่นเคยไปซื้อเพิ่นว่า
อืม
มันเบอร์สิบหกหยังว่าไปจังซี่ละ
เพราะว่ามันสิถ่ายเทดีกว่าพลาสติกยาม
ซื้อมาใส่
ครับ
ถูกฟ้าถูกฝนแล้วก็มันก็
ผมเอาผ้าตัว
เออมันซึมผ้าก็ดีครับอันไหนก็ดีครับว่าแต่นั่น
เอาผ้า
อ่าโอ
ผ้าบัดนี้มันเข่าลงไปกองแล้วมันก็สิบ่เฮาบ่ต้องไปเติมเข่าดู
้ อ่า
ให้มันเก็บกินเอง
ครับครับก็ได้คือกันครับ
อืมคันพลาสติกนี่มันสิมันสิชื้นแฉะมันสิเป็นเชื้อรามันบ่ระบาย
อืมมันบ่ระบาย เอาเอาเอาชิดๆจักหน่อยเนาะครับเพราะมันเวลาเข้าน้ำหมดเอออันนี้ก็สูตรหนึ่งล่ะครับ
ครับ สูตรของผมคือเฮาบ่จำเป็นต้องเอาข้าวใส่อ่าทุกมื้อทุกมื้อแต่ว่านกนี่มันสิเคี่ยข้าวลงไว้กองกินอยู่ข้างล่าง
ครับ อ่า
เฮาสิอีก สามสี่ มื้อเนี่ยเฮาก็มาเติมก็ได้
ครับเวลาเข้าหมดมันก็สิลงกินคือว่าล่ะ
แม่น แม่น
สังเกตได้เนาะอาจารย์ว่า เวลา
ซุมมันเคลียร์ดีๆมันก็เคลียร์
เข้าหมดแล้วมันสิมักลงคุยกินทาง
แม่นแต่ว่าเฮาต้องอ้อมตะข่ายบ่ให้นกกระจอกไปเก็บ
ทางล่าง ครับครับครับอ๋ออันนี้ก็วิธีหนึ่งวิธีการหนึ่งล่ะครับอ่าเป็นสูตรหนึ่งที่ใส่กัน
อืม สูตรหนึ่งสูตรหนึ่ง อืม ที่บ่ให้นกตายทันทีเบิ่งแต่น้ำซื่อ
อ่า ครับ ช่วงนี้น้ำจักมือครับเบิด
ผมบ่ได้ว่าให้หมดตัว
สามมือเฮ้ยเติมซุมื้อ
ทุกมื้อ
<laughs> แสดงว่า
<laughs> ทุกมื้อเพราะว่าว่างอยู่ตลอดเวลาบ่มีเฮ็ดหยัง
เออแสดงว่าอันนั้นอยู่ครับนี่
อ่า
เอ่อเบิ่งทุกมือเลยแสดงว่าโอ้โอเคเลยครับ
ครับเบิ่งทุกมื้อ
รักษารักษาจังซี่
แล้วน้ำดำมันสิก็บ่ได้ไปต้องเทื่อก็ไปเอากระติกน้ำออกมานกก็บินหนีก็มีสองตัวแล้ว
อ่า <laughs> โอ้
<laughs> เปลี่ยนน้ำนกนะ
โอ้ทำความสะอาดเอ่อกระโปงน้ำโปเยีย
เออ เออโปน้ำ เอาออกมาปุ๊บพอจับออกมามามาล่างนกปิ้วออกไปแล้วสองตัว
เออ เออโอ้ยตัวดีๆใหญ่ใหญ่มันออกเลยครับ โอ
ตัว้ที่ช่างต๋อยให้ไปตัวฝึกตัวนั้นก็ออกเพราะจังซี่ละ
ครับครับ
ล่างโอ้ยหักมันหลายพอมันไปพุ่นไปขันอยังเทิงพุ่นไปตีตะไลใส่เขาเสย
อ่า
อืม
อ่ะอาจารย์เอาอ่าช่วงนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกครับอ่า
ครับ
คุยเอ่อเหรียญคุยหัวกับผู้หมวดกับไอ้ไส้ทางบันโคกจักหน่อยก่อนครับโอ้ตุ่มจักเซนไอ้โกเนี่ย
อันนี้ว่าเป็นหกสิบเอ็ดอยู่ติ
หก
บ่เขาบ่เขาเนาะนิ้วก็นิ้วนิ้วสี่พอดี
หกสิบเอ็ดเซนนะครับอาจารย์เนี่ยตุ่มของช่างโก
โอ้ยเว้าเรื่องนกนี่มันเก่งอยู่ดอก
อ่าโอเคครับผม
บ่นกกระจอกไหม
ครับ
ไปก่อน ครับผมอาจารย์ทุกท่าน อันนี้ก็คือ แก้ไข อ่าค้อนค้อนในพะเนียดครับ
พ่อได้กง
เอ่อค้อนในกรงกรงในตุ่มแล้วครับอ่าเพื่อว่าให้นกมันย่าง ย่างก่อค้อนออกมาทางทางประตูนะครับอ่าอันนี้ก็ดีครับ โดย ช่างใหญ่ผู้ชำนาญนะครับ อืม
โอ้เป็นยาม
เราก็เฮ็ดคือตัวละ <laughs> เราเป็นช่างเนาะครับ ช่าง ช่างตุ่มครับ
เออ
อ่า โอ้ งามงามงาม
ของอยู่นี่อยู่ได้ทุกคืน เฮ้ยไปเฮ็ด
นกเฟือกครับ เจ้า เจ้าสมเสียวครับ
โอ้ นี่บ่สมเสียวเสียงนี่บ่
ครับ
อ้าว
เก่าอยู่หันเลยครับข้างหลัง อันนั้นแหละ นี่ครับขั้นตอนการเปลี่ยนสำหรับอ่า
เห็นว่า ใส่เก่านั่น
เอาไว้ใกล้กันจังซี่มัน มันบ่นั่นบ่อยู่บ่
ครับ
มันบ่คุ้นนกอยู่บ่
มันก็ตัวใดตัวใดเอาไว้ใกล้ใกล้นะครับ ผมต้องการมันคุณผมก็เอาไว้ใกล้ผมแล้ว เพราะว่าตัวใดมันสิ ฝึกนะครับ
บ่นี่แหมตัวที่ว่านกอันนกต้อนี่แหม
โอ้ นกฝึกซื่อๆครับ
เออแล้วก็ใกล้กันมันสิดึงนกอยู่บ่
เพราะว่าตัวที่อยู่ใกล้กันนะครับ มันเป็นคู่อริกันครับ คือว่ามันมันเถียงมันคู่สู้กัน ผมเลยเอาไว้ใกล้กันนะครับ
อืม
อ่าสำหรับตัวนี้กับตัวนี้
อ๋อคู่สู่กัน
ครับ มันสู้กันละมัน มันเหมือนกันละ
แต่ว่านี่นกป่ามันสิบ่นั่น
อ่า เวลาเวลาอีกช่วงหนึ่งระยะหนึ่งก็ค่อยค่อยปิดครับ ค่อยแยกออกอีก
อ๋อ
อันนี้สถานที่มันมองหอย มันบ่ค่อยมี ตัวนี้ก็เสียดาย <laughs> ตัวนั้นก็หัก
อืมอืม
<laughs> โอ้ย ก็เลยเป็นหลายๆแม่อาจารย์การ
ไปแบ่งไปไปทางพุ่นกาฬสินธุ์นำคนนั้น
เออ
แบ่งไปแบ่งไป
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมปั่นอยู่ครับเฉลย
แบ่งไปแบ่งไป
แค่สิทิมตัวใด
อ่า
เออจักตีทิมตอนนี้อาจารย์มันหลาย นี่ครับ
โครงการหน้ามื้อนี้เอาตุ่มมานำก็สิสามารถใช้นกแล้วกลับไป
ครับครับได้ได้
เออ เอาไม่
นกบ่อึดครับบัน
สิสิไปเอาอันพะเนียดไว้เอากองมานำซั่นดอก
บันธรรมเดือนกบ่อึดดอกครับเพราะว่าอั่น
เออ เอานกอันทานลำลำพองไปตัวหนึ่ง
อ่า หมากเขามันนั่นครับอาจารย์
บ่ไปสองตัวงวดที่เราไปสองตัวตัวที่อัน
อ่า
แต่ว่าไปฝึกกันจังไหนปล่อยนกออกก่อนโอ้ย
ครับครับครับ
เจ้ามันคนใหม่ข้างนอกซั่นเนาะ
<laughs>
ว่านกใหม่มันคนใหม่ซั่นดอก
นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าๆครับ อ่า ครับ ก็สิฮ้อนคือเก่าแหล้วครับมื้อนี้ แม่นบ่กว่า
ฮ้อนก็สิเย็น เพราะว่ามันนั่น
ฮ้อนก็สิ
มันนั่นตกเมื่อคืน
ครับฝนตก
อันนี้บ่ตกได้เมื่อคืนแล้วบ่นี่ เมื่อคืนบ่ตกกันบ่นี่
บ่ครับตีลิ้นดินใส่ไอ้ขี้
อยู่กาฬสินธุ์นี่ฟ้าฮ้วนล่ะ
เอ่อขี้ดินมือหนึงอยู่ครับ
เพราะว่าขี้ตะโลกันแหงแตกกันหลุดล้มนิ้วมือเนาะ
ครับ ครับผมอาจารย์อ่ะก็มีของฝากของตอนให้ผู้หมวดทางกาฬสินธุ์ครับ ตัวหนึ่งเฉลย เฉลยเอ่อ นกเฟือกครับ นกไม้ตัวนี้ขนแน่นดีครับ ได้สองตัวครับมาแล้วผมไปส่งขึ้นรถเลยครับนี่
อ่าขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับ
เอาไว้ข้างในไหมช่างต๋อย
ครับ
เอาผมล็อกรถไว้
ทีนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ตอนเช้าๆครับ มารับเพนียดรับ อ่า รับตุ่ม ตุ่มไม้ของช่างโก ก็ เอ้า ตามมักอยู่ดอกครับผม
เอาฐานก็ได้
อืม
อืม
เอาครับบาดนี้
เอาว่างนี่เลย วางใส่แผลกับเจ้าน่ะ
อ่ะตัวใดมันคือก็จัง
เอออ่ะโอเคไปขึ้นรถไป
เลี้ยงครับ ตัวใดมันบ่คือก็จัง ปล่อยสู่ธรรมชาติ
อืม
ครับผมอาจารย์ผมครับผู้หมวดทางกาฬสินธุ์คดีขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะครับผม อ่าคลิปหน้าพ้อกันไหมนะครับ อาจารย์ทุกท่านอ่ะโอเคครับ เดินทางปลอดภัยครับผม
ครับผม